กลับมารับสายกันต่อนะคะในช่วงถอดเสื้อกาวน์ค่ะ 02 354 7104 5 นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามานะรีบกดมาเลยนะคะ เบอร์นี้ 2 เบอร์นี้นะคะ โทรเบอร์ไหนไม่ติดก็สลับดูนะคะ เพราะว่าจะได้มาพูดคุยสอบถามอาจารย์หมอของเราหน้าไมค์นั่นเอง ถามได้ทุกโรคทุกเรื่องเหมือนเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปตรวจสุขภาพมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ผลมาอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะตกลงเราผิดปกติหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่ทานยาแบบนี้อยู่ แต่ยังไม่หายสักทีเนี่ยนะคะลองมาคุยกับอาจารย์หมอของเรานะคะ รวมถึงวันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าอาจารย์สิริชัยนะคะอยู่กับเราด้วยดังนั้น ถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษาเรื่องของทางจิตใจ บอกว่านอนไม่หลับวันก่อนนี่มีคนโทรมาเยอะมากค่ะอาจารย์เรื่องนอนไม่หลับแทบจะทุกสายเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทานยาก่อนแล้วทำอะไรก่อนแล้วนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็ยังนอนไม่หลับอยู่นะวันนี้คุณได้พบคุณหมอทางจิตเวชศาสตร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโทรมาเลยนะคะเมื่อกี้เรามีคำถามจากแฟนเพจนะคะที่บอกว่าไปทดสอบนะคะภาวะซึมเศร้าของกรมสุขภาพจิต ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะอาจารย์คะว่าเจ้าแบบทดสอบที่ว่านี้มันมาเป็นลักษณะแบบไหนคะอาจารย์
เป็นแบบคัดกรองจะมีคำถามอยู่ประมาณ 20 ข้อนะครับ ก็คือจะถามว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาจิตใจเป็นยังไงมีความ เครียดมีความทุกข์ มีนอนไม่หลับ ทานอาหารไม่ได้ น้ำหนักลดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ
อืม
เป็นคำถามที่เกี่ยวกับอาการของโรคซึมเศร้า คือถ้ามีอาการพวกนี้หลายๆอันก็น่าสงสัยว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับก็
อืม
แบบสอบถามอันนี้จะเป็นแบบคัดกรองนะครับ คือยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับ ก็คือถ้า คะแนนสูงเนี่ยก็ให้สงสัยไว้ก่อน แล้วก็มารับการตรวจรักษาก่อนครับ
อือฮึ
อืมนะคะก็
สามารถที่จะทำได้ เปิดเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะครับ
อ๋อค่ะ
พิมพ์ใน Google ก็คือกรมสุขภาพจิตเลยก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็หน้าแรกก็จะมีแบบคัดกรองอันนี้
อืม
แล้วก็รวมถึงแบบคัดกรองเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อนี่นะคะมีประโยชน์จริงๆนะคะก็ไม่ต้องเดินทางไปถึงกระทรวง
ครับ
ครับ
สาธารณสุขแล้ว
ครับ
อือฮึ
ผ่านโลกออนไลน์เลยตอนนี้เรามีอุปกรณ์ไอทีอยู่แล้วนะคะเข้าไปก็ลองทำแบบทดสอบดูถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจเข้าข่ายจริงๆเนี่ยจะได้มาหาคุณหมออย่างเป็นทางการจะได้รักษา
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ
กันไปนะคะ
หรือถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆนะเกิดรู้สึกว่าเครียดนะฮะหรือว่านอนไม่หลับหรือมีภาวะความผิดปกติของร่างกายนะเครียดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือไปเจอคุณหมอไปเจอคุณพยาบาลก่อนก็ได้นะครับไปปรึกษาก่อนก็ได้
อืม ใช
ไม่ต้อ่งรอให้ถึงขนาดแบบโอ้เป็นมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพอจะช่วยพอจะบรรเทาตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถไปดูแลกันได้นะ
ใช่ค่ะ
บางคนแบบโอ้ฉัน <tsk> ไปก็เหมือนที่อาจารย์พูดอะก็จะกลัวว่าคนอื่นจะว่าฉัน
มองว่าเป็นโรคจิตอืม
บ้าหรือเปล่าโรคจิตไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนความคิดของในสังคมก่อนนะครับใช่
ค่ะ อืม นี่นะคะก็เป็นเรื่องของภาวะทางด้านของจิตใจบางทีอาจจะต้องมีการรักษาเหมือนกับอาการทางกายนั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อเลยนะคะ คุณทองศรีจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณทองศรีค่ะ คุณทองศรีเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ยินแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือสดสดร้อนๆเมื่อกลางวันนี้เลยค่ะพอดีว่าเปิดประตูขึ้นรถแล้วก็หัวไปกระแทกประตูนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าปวดปวดมันจะเลือดข้างในสมองไหมคะ
อืม อ๋อ <laughs> กังวลใจเลือดคั่งในสมอง
ค่ะ มันจะเจ็บเจ็บหน่อยค่ะกดแล้วมันจะเจ็บนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะไม่ทราบทานยาแก้ปวดไปแล้วไม่ทราบจะต้องทำยังไงบ้างคะ
คุณทอง ครับคุณทองศรีหมดสติไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะยังปกติยังเดินห้างได้หลายชั่วโมง
ครับ ครับ
ครับ
อืม
พอดีโดนแล้วก็อยู่แถวห้างเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับล้มหรือหมดสติใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะแต่ว่ามันกดแล้วมันจะเจ็บเจ็บแล้วมันดูเหมือนตอนโดนมันเหมือนกระเทือนนิดหน่อยอะไร
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับ
แต่นี่ยังเจ็บอยู่ค่ะ
ครับมันก็เหมือนว่าที่อวัยวะต่างๆที่แบบโดนกระแทกและช้ำได้นะครับ
อืม
ก็จะมีเลือดออกใต้ผิวหนังได้เราก็จะเห็นเป็นปูดๆเหมือนลูกมะนาวนะครับหัว
อ๋อค่ะ
หัวโน
โน
ค่ะ
นั่นเอง
นะครับ นะ
ค่ะ
คือคงไม่ถึงกับขนาดเลือดคั่งในสมองหรอกนะครับ
ค่ะ
เหรอคะ
ใช่แล้วก็หัว
<laughs> ค่ะ
อืม
โนเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับ
อ๋อค่ะ
จะค่อยหายนะครับต้องใจเย็นนิดนึง
ต้องเอาน้ำร้อนอะไรประคบไหมคะ
อ่าครับใช่ครับ
ใช่ครับ ใช้น้ำเย็นก่อน
ครับอ่า
วันนี้ใช้น้ำเย็น
วันนี้ใช้
ครับ
ก่อน
น้ำเย็น
อ๋อใช้
24
ก่อน
น้ำเย็นเหรอคะ
ชั่วโมง
ครับ
อืม
ครับ
อ๋อน้ำแข็งด้วยไหมคะ
ครับ
คือให้มันเป็นอุณหภูมิความเย็นนะครับเอาผ้า
เออ
อ๋อ
ประคบน้ำแข็งหรือว่าจะเป็นเจลเย็นก็ได้นะครับใน
อ๋ออ๋อเจ
ที่เรา
24ชั่วโมงแรกครับ
ลเย็นมีเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นอ๋อค่ะ
เออ
ครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วประคบไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะหลังจาก
ครับ
24 ชั่วโมงไปแล้วก็ใช้เป็นน้ำร้อน
อ๋อค่ะ
น้ำอุ่นได้
ครับ
ครับ
เลยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
โอเคงั้นรบกวนท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับยินดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณทองศรี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปที่สายคุณปรีชานะคะ จากภูเก็ตนะคะ ท่านเดิมหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะคุณปรีชาคะ
ครับสวัสดีครับขอโทษนะฮะรบกวนอีกครั้งนะครับ
อ้อยินดีเลยค่ะ
ครับ
โทรมากี่ครั้งก็ได้ค่ะ คุณปรีชา เชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอดีภรรยาเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลพอดี
ค่ะ
ภรรยาเขาเป็นทอนซิลอักเสบมีไข้
ทอมซินอักเสบค่ะ
มีไข้แล้วก็ทุกครั้งที่เป็นไข้คอจะเป็นหนอง
อืม
หนองจะเยอะมากที่ลำคอส่งกล้องออกมา ครั้งล่าสุดก็ไปนอนโรงพยาบาล
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะคุณทองศรี
แล้วคุณหมอก็ บอกว่าไม่ต้องผ่าตัดก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปฉีดวัคซีนมาวันนี้คุณหมอก็ไปฉีดวัคซีนมา
ค่ะ อืม ค่ะครับ
เป็นวัคซีนอะไรนะครับ
ค่ะ
เป็นวัคซีนเขาบอกว่าป้องกันเชื้อนะไม่รู้ว่าผมไม่ทราบว่าเชื้ออะไร
ไข้
อ๋อ
นะทีนี้ผมอยากจะถามว่าข้อที่หนึ่ง
หวัดใหญ่หรือเปล่าครับ
นะฮะว่าทำไมถึงเป็นไข้ทีไรจะต้อง เป็นคอจะต้องเจ็บและเป็นหนองทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณปรีชาคะอย่างนี้นิดนึงนะคะเข้าใจว่าน่าจะ โทรคุยกับเราด้วยแล้วก็ให้คุณภรรยาเนี่ยฟังเสียงจากทีวีไปด้วยยังไงรบกวนคุณปรีชาอาจจะต้องขออนุญาตออกมาจากห้องดูทีวีนิดนึงได้ไหมคะให้ไกลจากเสียงโทรทัศน์นะคะไม่อย่างนั้นจะไป ดีเลย์สองทางอะค่ะมันจะงงๆ
ได้ครับได้ครับ
นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ทีนี้เขาไม่กล้าถามนะ <laughs> เขาขี้อายไม่กล้าพูด
ครับ
ครับ
<laughs> ได้ค่ะให้ฟังจากหน้าจอทีวีแล้วก็คุณปรีชาออกมาจากห้องดูทีวีนิดนึงนะคะ
ครับ
ครับตอนนี้ผมออกมาจากห้องนอกห้องทีวีแล้วครับ
ค่ะ โอ้ชัดเจนเชิญเลยค่ะ
ครับ งั้นตอบคำถามข้อแรกก่อนนะครับ คือปกติต่อมทอนซิลของเราเนี่ยมันจะเป็นหมายถึงว่าเป็นที่อยู่ของ เรื่องของเม็ดเลือดขาวนะครับ
อืม
เป็นต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งนะครับแต่อยู่ตรงช่องปากนะครับเวลาที่เราติดเชื้อก็จะมีเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับมาอยู่กันตรงนั้นต่อมทอนซิลก็จะโตขึ้นเพื่อจะดักจับเชื้อโรคนะครับแต่ในบางคนเนี่ยเวลาที่การติดเชื้อหายไปแล้วดีขึ้นแต่ต่อมทอนซิลอาจจะไม่ยุบนะครับอาจจะโตอย่างนั้นได้นะครับพอติดเชื้อปุ๊บ ตัวนี้ก็จะโตขึ้นอีกนะครับก็จะบวมแดงนะพอจะดักจับเชื้อโรคนะครับถ้าเกิดว่าภรรยาของปรีชาเนี่ยมีต่อมทอนซิลโตอยู่แล้วนะครับพอเป็นไข้นะเจ็บคอก็ต่อมทอนซิลก็จะโตขึ้นอีกก็จะแดงบวมแดงนะครับถ้าติดเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะมีหนองร่วมด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเป็นบ่อยๆอ่ะกังวลมากเป็นบ่อยๆเป็นเดือนละครั้งสองครั้ง แล้วก็ไม่สบายใจต้องไปคุยกับคุณหมอหูคอจมูกดูว่าการตัดต่อมทอนซิลเนี่ยจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับต้องไปปรึกษากันก่อนนะครับ
เหมือนคุณปรีชาจะถามว่าอันเนี้ยมันเป็นอันตรายหรือผิดปกติอะไร
ครับ ข้อที่สองนะครับเรื่องอาหารการกิน
อ๋อ
ไหม
นี้จะมีผลไหมครับ
ครับ
อีกทีค่ะคุณปรีชาอะไรนะคะ คุณปรีชาขอทัน
ฮัลโหลเรื่องอาหารเช่นรสชาติจัดเช่นแกงไตปลาหรือส้มตำมันจะมีผลไหมเพราะทานทีไรเป็นทุกทีแหละครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คือ
<laughs> ถ้าเป็นอาหารสุกอาหารที่ปรุงกันปกติก็ไม่ได้มีผลอะไร
อาจจะว่า
ครับอือฮึ
นะครับไม่ต้องกังวลแล้วก็ดูเหมือนคุณปรีชาจะกังวลว่าการที่ไม่สบายแล้วเป็นคออักเสบทุกทีจะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นอะไรนะครับคนอื่นๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ
ครับ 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 ครับ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นปกติดี
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ทานอาหารได้ทุกอย่างแต่ขอให้สะอาดแล้วก็ปรุงสุกด้วยค่ะคุณปรีชา
ครับ คือไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงนะครับ
ถ้ารสชาติจัดๆนี่ทานได้ไหมครับ
คือรสชาติจะจัดทานได้นะครับแล้วไม่คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของการอักเสบของต่อมทอนซิลนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าภรรยาของปรีชาเนี่ยมีเรื่องของโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนนะครับคือมีจุกแน่นที่คอหรือว่าเลอเปรี้ยวแสบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้ระมัดระวังให้หลีกเลี่ยงรสจัดด้วยนะครับ
อืม อ๋อใช่ใช่ บางทีอาจจะแอบเป็นอยู่หรือเปล่านะคะกรดไหลย้อน
นะครับ คือคำตอบว่ารสจัดไม่สัมพันธ์กับต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ขอถามคำถามสุดท้ายนะครับ
ได้
ครับ
ส่วนตัวของผมเรื่องริดสีดวงนะฮะ
เลยค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่า มันจะถ้าเกิดไม่หายนี่ มันจะกลายเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อ๋
อ๋อ
ครับ
นั่นแหละที่กังวลแหละมั้งครับ
อดีมาก
ครับ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่เกี่ยวนะครับแล้วริดสีดวงก็เป็นส่วนของริดสีดวงนะครับ
ครับ
อืม
ก็ถ้าคุณปรีชารำคาญก็น่าจะปรึกษาคุณหมอได้นะครับว่าตัวเราไม่อยากเป็นอย่างนี้นะครับถึงคุณหมอจะมองว่าอาการนั้นไม่เยอะแล้วผ่าตัดไม่คุ้มก็ตามแต่ว่า บางทีคุณหมอก็จะให้ความสำคัญกับ ความรู้สึกของคนไข้เหมือนกันเดี๋ยวคุณหมออาจจะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับเช่นอาจจะผ่าตัดก็คือจบไปเลยไม่ต้องมากังวลอีกนะครับ
อืมคนไข้ นะคะ ค่ะ นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้คุณปรีชาได้สังเกตนิดนึงว่าอาการของคนที่ควรจะต้องไปตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะอาจารย์มีอาการอะไรยังไงบ้างน้ำหนักลดอย่างรวดเร็วอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ครับอือฮึ ครับก็คือว่าถ้าเกิดสงสัยนะครับ
อืม
ก็มีเรื่องของการขับถ่ายผิดปกตินะครับผิดปกตินี่ก็คือว่ามีท้องผูกบ้างเดี๋ยวก็ท้องเสียบ้างนะครับ
อ่า อืม
ร่วมกับต้องใช้คำว่าร่วมกับนะครับน้ำหนักลดเบื่ออาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของแบบอุจจาระเป็นเลือดนะแต่ต้องแยกจากริดสีดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างกันริดสีดวงเนี่ยเขาจะมาหยดตามหลังการถ่าย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าอย่างนั้นมันอาจจะปนกับอุจจาระแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ไปพบคุณหมอได้คืออาการพวกนี้เนี่ยมันต้องเป็นร่วมกันเราถึงสงสัย
ค่ะเป็นร่วมกันอืม
บางคนเนี่ยก็มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ตกใจกลัวอะไรเงี้ยนะต้องสังเกตให้ว่ามีหลายๆอย่างหลายๆอาการนะครับ
ค่ะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นริดสีดวงก็ไม่พัฒนาไปเป็นโรคร้ายอย่างมะเร็งนะคะคุณปรีชานะยัง
ครับอือฮึ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไงก็ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ไปที่สายจากสมุทรสาครกันต่อนะคะคุณประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะคุณประเสริฐคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือ ดิฉันน่ะเป็นนิ้วมือล็อกอยู่ทีเนี้ยไปฉีดยาอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครมาอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยอาการของเขาอาการคือตอนเนี้ยมันมีอาการเจ็บ
ครับ
ในข้อหรือว่าเป็นที่เอ็นก็ไม่ทราบเหมือนมันจะอ่อนแรงอะค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ฉีดยามา4 เข็มข้างละ2 เข็ม2 เข็มอะนิ้ว
ครับ
มื
อืม
ออะ
ค่ะแต่ก็ยัง
ทีนี้พอฉีดมาแล้วเหมือนกับว่ามันอ่อนแรงมันไม่มีแรงจะจับของอะไรเลยอะ
ครับ
อืม
คือมันยังล็อกอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
ตอนนี้ก็คือมันไม่ล็อกแล้วค่ะแต่มีอาการเจ็บเวลาเรากำนิ้วมือลงแต่ลงได้ไม่เหมือนคนปกตินะคะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ยังมีรักอยู่
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้กลับไปพบคุณหมอเขานะครับ
อืม
ค่ะ
คือว่ามันจะมีการอักเสบของเอ็นอยู่นะครับเลยทำให้มีอาการปวด
อืม
ก็ต้องไปดูก่อนว่าอาจจะต้องให้ยากินก่อนนะครับแล้วถ้ามันยังมีการยึดติดมีการล็อกอาจจะต้องมาผ่าตัดนะครับ แต่อยากบอกไว้นิดนึงนะคุณประเสริฐใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะค่ะ
คือ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องจัดการสาเหตุก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำไมถึงว่ามีอาการไปรักษาแล้วกลับมาเป็นอีก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับการใช้นิ้วมือนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เยอะเกินแล้วใช้แบบคือบางทีมันทำงานบ้านบ้างทำนู่นทำนี้บ้างนะครับแล้วใช้เป็นประจำเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ จะได้ไม่กลับมาเป็นอีก
อาการปวดนี่ก็คือแต่เวลาเรากำข้อมือเท่านั้นนะคะ
ครับ
อืม
แต่จะเป็นทั้งสองข้างเลยข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นมากกว่าข้างขวา
นั่นแหละ อืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เวลาเรากำข้อมือมันจะมีการงอของเส้นเอ็นตรงนี้ครับมันก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
มีถ้ามีการอักเสบอยู่แล้วก็จะมีอาการปวดได้นะครับ
ใช่มีอาการปวดเวลาเรา
อืม
ครับ
กำมือค่ะ
แสดงว่ายังอักเสบอยู่ถ้าอย่างนั้นกลับไปหาคุณหมอนะคะที่เป็นคุณหมอรักษาก่อนหน้านี้นี่แหละค่ะนะคะเรื่องของนิ้ว
ใช่ครับ อือฮึ
ค่ะ
ล็อกแล้วก็คุณหมอจะได้มีวิธีการในการรักษาขั้นตัดไปให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ยินดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณประเสริฐสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า นะคะไปที่สายคุณชวีวันค่ะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณชวีวันค่ะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะเชิญค่ะ
เออ ดิฉันอยากเรียนถามกับคุณหมอจิตเวชหน่อยนะคะ
ครับครับยินดีครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะเออคุณหมอคะคือดิฉันอายุ67ปีนะคะ
ครับ
แล้วเนี่ยคือเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยนะ คือเรารู้นะในสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยแต่เวลานั้นน่ะมันพูดไม่ออกอะมันนึกไม่ได้แล้วต้องนั่ง นึกสักพักหนึ่งแล้วถึงจะพูดได้เนี่ย
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็วางอะไรไว้ก็ หลงก็ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ที่นึกไม่ออกว่าพูดอะไรนี่คือนึกไม่ออกทั้งหมดเลยที่ จะพูดหรือว่านึกชื่อของหรือว่าวัตถุ
ไม่ใช่ ออกค่ะในส่วนตัวของเราเองเนี่ยเรารู้ว่าเราอะสิ่งนี้ที่เราจะพูดนะมันเป็นอะไร
ครับ ครับ
อืม
แต่มันจะพูดออกมาเป็นคำพูดนะพูดไม่ออกต้องนึกอยู่ตั้งพักใหญ่แล้ว
อืม
ก็ถึงพูดได้
อ๋อแต่ใช้เวลานึกแล้วก็พูดได้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่าในความรู้สึกของเราเรารู้ค่ะว่าเราจะพูดอะไรแต่มันพูด
อืม
ครับ
ออกมาไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่พูดไม่ได้นี่คือมันเหมือนเรียบเรียง
นึกไม่ออกนึกไม่ออกว่าจะพูดยังไงอ่ะ
ไม่
<laughs> เออเออเออแต่ว่าในความรู้สึกเราเรารู้ว่าอะไรที่เราจะพูด
มีความคิดว่าจะพูดอะไรแต่ว่าไม่รู้ว่า
อืม เรียบเรียง
พูดออกมาเนี่ยไม่ได้แต่ต้องหยุดเรียบเรียงก่อน
ใช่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 ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น
อย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ ครับแล้วพอเป็นอย่างนี้แล้วมีผล ต่อการดำเนินชีวิตยังไงไหมครับ
ไม่อะค่ะคือรำคาญบางทีรำคาญตัวเองค่ะ คือบางทีจะพูดกับใครแล้วก็จะพูดไม่ออกแล้วก็บอกกับเขาว่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
<laughs> ไว้รอพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนึกได้แล้วจะพูด
อ
อ๋อ
<laughs> แล้วตั้งสักพักหนึ่งเราถึงพูดได้เนี่ยบางทีรำคาญตัวเองนะคะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ืม อืม ค่ะ
ปกติเป็นคนกังวลเป็นคนตื่นเต้นง่ายอะไรอย่างนั้นด้วยไหมครับ
กังวล
ครับ
กังวลก็มีบ้างนะคะ
ครับแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นคนตื่นเต้นอะไรพูดต่อหน้าคนอื่นแล้วมันจะพูดไม่ออกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
กังวลก็มีบ้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
อันนี้เป็น
คือพูดได้
อืม
มานาน
ค่ะพูดได้ค่ะ
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เป็นมา2-3 ปีแล้วเนี่ยเวลาเราจะพูด
อืม
อืม
อะไรเนี่ยเรารู้นะในความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้ว่าเราจะพูดกับ
ครับ
สิ่งนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
<laughs> ในความรู้สึกของเราอะแต่เราพูดออกมาเป็นคำพูดอะพูดไม่ได้ทันทีอะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนมันคิดช้าลงไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ
ครับแล้วเหมือนต้องใช้เวลารวบรวมก่อนถึงจะคิดได้
ใช่ประมาณนั้นนะประมาณนั้นแหละเออแกต้องปฏิบัติตัวยังไงคะ
ครับ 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 ครับเมื่อสักครู่คุณเฉวียนบอกว่ามีบางทีลืมของลืมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ลืมของด้วยค่ะบางทีวางไว้ใกล้ๆตัวเนี่ยอ้าว
ครับ
ก็วนหาอยู่นั่นแหละ
ครับ บ่อยๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณชวีวรรณอายุเท่าไหร่นะครับ
67เองก็ยังไม่แก่มั้งฮะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับครับฮะ
<laughs> ยังค่ะ
<laughs>
อ่าจะจิตใจอย่างอื่นๆเป็นยังไงไหมครับเช่นมีความเครียดมีอารมณ์ซึมเศร้านอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เออแล้วดิฉันเป็นอย่างนี้ยค่ะคุณหมอคะเอ๊ะอย่างนี้มันจะจัดอยู่ในข่ายซึมเศร้าหรือเปล่าคือบางทีเนี่ยนะเราโกรธใครเราเสียใจเราอะไรเนี่ยเราก็จะเครียดแล้วเราก็จะท้อแท้จะอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีมันมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ครับ ครับ
จะหมดกำลังใจจะหมดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ครับ
ท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
แล้วก็ เครียดแล้วก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้จัดอยู่ในประเภทซึมเศร้าเปล่าคะ
ครับ เหมือนมันบางทีมันรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่อย่างนี้จัดอยู่ประเภทซึมเศร้าเปล่าคะ
นอนไม่หลับด้วยไหมครับ
<laughs> นอนไม่หลับเป็นนะคะเป็น
แล้ว อ๋อแล้ว
นอนไม่หลับนี่เป็นโรคประจำตัวเลยค่ะ
ครับ
อืม
ครับ จะคือคิดว่าถ้าคุยทางนี้อาจจะบางทีใช้เวลานานนิดหนึ่งแต่ถ้าอาการทั้งหมดเนี่ยคิดว่าอยากให้มาพบหมอเถอะครับ ครับ
อ๋อ
ก็อาจจะต้องตรวจคือสงสัยหลายอย่างนะครับคืออย่างน้อยก็มีปัญหาเรื่องการทำงานของสมองที่มันอาจจะ
อืม อืม
ลดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
ถ้าอายุขนาดนี้คือถึงจะโอกาสเป็นอัลไซเมอร์อะไรยัง น้อยแต่ว่าบางทีมันต้องตรวจให้ละเอียดนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับในปัจจุบันนะครับก็
ค่ะ อืม
มาตรวจดีกว่าแล้วก็ส่วนหนึ่งความเครียดหรืออารมณ์ซึมเศร้าก็มีผลต่อการทำงานของสมองของเรามีผลต่อความคิดความจำได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
คิดว่าแนะนำคุณชวีวันมาพบ
พูดให้คุณหมอฟังอย่างเงี้ยจัดอยู่ในประเภทนั้นเปล่าคะ
ครับ อะไรนะครับ
คืออย่างที่ดิฉันเล่าให้คุณหมอฟังอะว่าบางทีเราโกรธเราเสียใจเราอะไรเนี่ยเราก็
ครับ
จะไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยจัดอยู่ในประเภทซึมเศร้าเปล่าคะ
ถ้าซึมเศร้าคือจะต้องรู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันหดหู่มากๆเลยแล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกอยากจะร้องไห้แทบตลอดเวลานะครับแล้วก็ อาการเนี่ยมันจะเป็นต่อเนื่องเลยนะครับเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ จะนอนไม่หลับจะเบื่ออาหารจะมีบางทีความคิด มันจะออกไปในทางลบเยอะๆเช่นมองอะไรแล้วเป็น เรื่องไม่ดีหรือเป็นเรื่องกังวลไปหมดนะครับหรือไม่บางทีก็
ในแง่ไม่ดีว่างั้นเถอะเหรอคะอ๋ออ๋อไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
คิดถึงว่า เรา ครับครับ ครับ
อืม
ก็คืออาจจะมีความเครียดแล้วก็มีอารมณ์ซึมเศร้าแต่ไม่น่าจะเยอะนักนะครับถ้าฟังดูนะครับแต่
อืม
อ๋อ
คิดว่าบางทีอารมณ์ของเราเนี่ยก็มีผลต่อ การทำงานของสมองเหมือนกันเช่นเรานอนพักผ่อนไม่พออย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้สมองเราทำงานลดลงได้เหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องไปพบคุณหมอไหมคะ
จะถ้าฟังดูอาการขนาดนี้ใจคิดว่ามาก่อนนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ประเมินในหลายๆด้าน
<laughs>
เลยทั้งเรื่องของความจำเรื่องของอารมณ์อะไรด้วยนะครับ
อืม นอนไม่หลับด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
อาจารย์อืม
เออนอนนอนนะนอนไม่หลับนอนไม่หลับ
นะ
ครับ
นอนไม่หลับ
มีคุณหมอ
ครับ
บางทีตี
ทางด้านค่ะ
หนึ่งเนี่ยต้องตื่นละตื่น
ครับ
อืม
ขึ้นมาเข้าห้องน้ำทีแต่นี้อู้ยตี 3:30ตี 4นู่นกว่าจะได้
ครับ ครับ
ค่ะ
นอน
เพราะฉะนั้นเป็นอาการที่มันรบกวนต่อชีวิตประจำวันเยอะทีเดียวนะครับ
นะ ใช่ อืม
ค่ะ
ใจคิดว่ามาตรวจดีกว่าเพื่อหาสาเหตุที่แน่นอนแล้วก็
อืม
อือฮึ
มีการรักษาหรือการป้องกันอะไรที่ชัดเจนจะดีกว่าครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปตรวจที่แผนกไหนคะคุณหมอคะ
มาตรวจที่จิตเวชเลยได้ครับบอกว่ามีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ
จิตเวชอยู่ชั้นไหนคะคุณหมอ
อะไรนะคะอืม
อยู่ชั้นไหนนะคะที่อาคารประเทศใช่ไหมคะ
อ๋อที่ แผนกตรวจจิตเวชจะอยู่ที่ตึกเก่าครับ
อ๋อตึกเก่า
ตึกแรกเลยนะครับที่มาจากถนนพระราม6นะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตึกแรกเลยที่ถึงโรงพยาบาลรามาครับตึกติด
อ๋อ
ค่ะ
ถนนครับ
อ๋อตึกหน้าถนนเขาเรียกอาคารสี่อะไรน่ะเหรอคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับเก่งมากเลยครับคุณ
อ๋ออยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ
ชวีวัน
คุณหมออยู่ชั้
ครับตึกชั้น 2ครับ
นสอง
ครับ
คุณชวีวันเป็นคนไข้ของที่รามาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะดิฉันก็รักษาอยู่ที่นั่นอยู่ค่ะ
อ๋อ ได้ได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะยังไงโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะให้เจ้าหน้าที่ต่อสายไปที่แผนกจิตเวชได้นะคะเดี๋ยวให้ทีม
อืม
แต่ธรรมดาดิฉันรักษาอยู่แผนกตาที่พรีเมียมนะคะ
งาน ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
งั้นให้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของเราหลังไมค์บอกเบอร์โทรติดต่อให้นะคะคุณชวีวัน
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ที่พรีเมียมก็จะมีคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ พรีเมียมมีไหมคะพรีเมียมมีคะ
อืมครับ
ครับครับ
มีค่ะมีค่ะคุณ
ครับ
พรีเมียมอยู่ชั้นไหนคะ
ชวีวัน
ขอโทษทีครับคุณชวีวัน
ค่ะ
อ่า โทรที่เบอร์ 2 2 0 0 2 2 0 0 3 0 0 0 02 200 แล้วก็ 3000 นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะสักครู่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะ
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะแล้วคุณหมอออกตรวจที่พรีเมียมเปล่าคะตัวคุณหมอเองนะคะ
นัดตรวจกับ ตัวหมอเองไม่ได้ตรวจครับ
อ๋อ
ครับ
คุณหมอออกตรวจที่ตึกแรกนี่วันที่เท่าไหร่คะ
นะคะ
วันอะไรบ้างคะดิฉันจะอยากจะไปพบคุณหมอเลยคุยกับคุณหมอ
อ๋อ หมอ <chuckles> หมอมีหน้าที่ตรวจเป็นจิตแพทย์เด็กเป็นหลักครับ
กัน อ๋อ
ฮะ
เออ
จิตแพทย์เด็กเหรอคะ
ครับใช่ครับฮะก็
อ๋องั้นกันขอพรีเมียมก็ได้ค่ะศูนย์
อืม
ครับ
อะไรนะ
02
02
02
200 แล้วก็ 3000 02 200 แล้วก็ 3000 ครับ
200 200 แล้วก็300ล่ะคะ
ครับ
ค่ะ 200 3,000นะคะคุณฉวีวรรณ
ค่ะ 200 3,000
ใช่
ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
02 200 3000นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณฉวี
ค่ะค่ะ
ครับ
วรรณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านเลยนะคะที่สามารถก้าวข้ามผ่านค่านิยมของคนไทยได้นะคะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ
ว่าอยากจะลองมาปรึกษาสักนิดนึงกับ
อืม
ครับ
คุณหมอทางด้านจิตเวชนะคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์บางท่านเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการที่นอนไม่หลับที่เป็นอยู่โดยเฉพาะผู้สูงวัยอาจจะด้วยเรื่องของวัยด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพด้วยหรือมีเรื่องเครียดๆอยู่เนี่ยพอมาเจอคุณหมอจิตเวชเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าพบทางสวรรค์เลยนะคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์
อือฮึ
ครับหลายคนทนอยู่ตั้งนานนะครับ
นอนหลับได้สบาย
ใช่ใช่ครับ
บางที ครับ
นะคะไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดว่าพูดภาษาให้สละสลวยก็มาปรึกษากันก่อน
เออ
ครับ
นะมาปรึกษามาพูดคุยกันก่อนไอ้เรื่องการรักษาเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะเอามาปรึกษามาพูดคุยมาคุยกันก่อนนะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ นะคะ ค่ะแล้วก็ที่คุณผู้ชมโทรมาถามบ่อยนะคะอาจารย์สิริชัยเรื่องของการรับประทานยานอนหลับติดต่อกันเนี่ยก็กลัวว่าจะติดหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะต้องเป็นแบบนี้คือจะไม่สามารถนอนได้ตัวเองได้ไปตลอดไหมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ ยานอนหลับ บางชนิดหลายชนิดเลยครับของยานอนหลับมีผลทำให้
ค่ะ
ติดได้นะครับก็
อืม
โดยทั่วไปถ้าจะติดคือส่วนใหญ่คนไข้จะไปหาซื้อกินเองแล้วก็กินโดยที่
อืม
ไม่ได้ระมัดระวังว่ามีโอกาสติดได้นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้า มาหาหมอแล้วหมอจะคอยดูให้อยู่แล้วว่าตัวไหนที่โอกาสติดโอกาสติดมากติดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะพิจารณาแล้วก็มันจะมียาหลายตัวที่ บางประเภทก็ไม่ได้มีผลเรื่องการติดนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้ามาอยู่ในมือหมอก็ไม่ค่อยต้องกลัว
ไม่ต้อง
ครับ
ที่จะติดครับครับ
กลัว นะคะก็ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ผลคุณหมอก็จะมีการปรับเปลี่ยนยาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องใช้ยา
ครับ ครับ
แรงๆสูงๆจะได้ไม่ต้องติดอะไรกันแบบนี้นะคะ
ครับ ครับโดยทั่วไปหมอก็จะระมัดระวังอยู่แล้วว่าไม่อยากให้คนไข้เนี่ยติดยานอนหลับครับ
อืม ค่ะนะก็จะติดก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าไปหาซื้อทานเองนั่นแหละนะคะอ่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆสายเลยที่โทรเข้ามาในช่วงของถอดเสื้อกาวน์นะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านนะคะอาจารย์นายแพทย์ธเนศ
ครับ
แก่นสารค่ะจากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวและรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีนะคะจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะสอบถามเข้ามาเบอร์กลางของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเรื่องของการรักษาตัวที่นี่โทรไปที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ 02201 1000 กด 2 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะ ช่องทางฝากคำถามที่ออนไลน์นะคะแฟนเพจของเราค่ะ facebook.com/ramachannel นะคะและคลังข้อมูลความรู้สุขภาพค่ะหนึ่งคือเว็บไซต์ ramachannel.tv และอีกหนึ่งอันก็คือแอปพลิเคชันนะคะ Rama Channel ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะคะรีบไปดาวน์โหลดนะจ๊ะ ถ้าไม่ดาวน์โหลดระวังจะตกเทรนด์นะคะ เพราะว่าถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าคุณหมอแต่ละแผนกออกตรวจเวลาไหนบ้าง มีในแอปพลิเคชันไม่ธรรมดานะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาเจอกับรายการพบหมอรามาได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เกมพร้อมอาจารย์หมอและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ